ผมลองไปดู ของว่า วานปะ
Head toward this point.
ไม่มีคนนะ โอ้โหทำไมคนลงคนลงเยอะจังอ่ะ มีแค่ลูกซองกระบอกเดียว
Watch out!
มีตัวบ้านผมอะ มีตัว
Watch out! Help! Watch out!
อ๋อ อยู่อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านผมเนี่ย
เรื่องมาได้
มันมีปืนแค่ลูกซองกระบอกเดียวมี ยู เอ็ม พี
พี่ก็มีแต่ลูก
Watch out! Watch out! I got supplies.
มีแต่ลูกซองตอนนี้
Watch out! Watch out!
มีรถเข้ามามีรถมีรถ บ้านนี้ได้บ้านนี้
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
ตรงที่มาร์กนะ
ดูอยู่
พี่ไปดูไอ้ตัวรถก่อน
Watch out! Watch out!
พี่อยู่ตรงหลังบ้านอะด้านข้างอะ
เห็นแล้ว ดูมันดงเลยเลย
Watch out!
พี่เห็นสอง ที่นี้หมดที่นี้หมด เย็นนะเจ มาอีกมาอีกหน้าเลย
จอยิงเวฟผมไม่เห็นนะว่า เห็นแล้วเห็นแล้ว
Watch out!
พี่มาร์กอะ
Watch out! Marked a location.
สวย หาอีกตัวไม่เจอ
ที่นี้หมด
ทำน้องกูไอ้ที่ อยากจะไปซัดเนาะไอ้แค่นั้น
อะไรวะแม่งมาอะไรกันเยอะแยะวะ
อะไรวะ
วิ่งอยู่ตรง
Watch out!
mark ตรง mark ตรง mark
Watch out! Marked a location. I got supplies.
ไม่จะไปนะ กระสุนมันจะหมดอ่ะ
เอาลูกอะไรอ่ะ
ไม่มีที่อะไรเลย ใช้ลูกซองกับมีปืนน้ำตาลไปเลย
Watch out!
ไม่เอาไปเลยพี่
น่ามีเสียงตีน
ไม่ทำเรื่องละ
อ๋อบอทบอท
ตัวอยู่บ้านนี้นะพี่
เนี่ยรถมาอีกแล้วที่เดิมเลย
Watch out!
Watch out!
ขึ้นวิ่งข้างบนให้ใจเย็นนะ ต้นไม้เลยอะต้นไม้ตรงเสา
Watch out! Marked a location. Marked a location.
คนละตัวคนละตัว พี่กระสุนน้ำตาลจะหมดเลยพี่
พอมีให้แบ่งอยู่
ที่ยิงตรงนั้นอะ
Watch out!
ตัว ระหว่างตรงไอ้ป้านเวฟนะ
Marked a location.
เบียร์ จะขับเลยเบียร์
ที่ที่ตรงเสาหมดละเมื่อกี้มีรถมาใหม่คันหนึ่ง
หาปืนเออหาปืนที่แล้วหากระสุน
เนี่ยนะตรงมาร์กอะ บ้านสามด้านข้างอะ ไม่มียามากกว่าวะ
ได้ได้ได้
ขอไปดูบอทข้างล่างก่อนเมื่อกี้เห็นพี่ยิงบอทไว้น่าจะมี ต้องรีบมาพี่ไม่มียานะ
I got supplies.
มี เอ็ม โฟร์ อยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
I got supplies.
อันนี้
เก็บให้แต่ลูกเขียวด้วย
Watch out!
ตรงบ้านนี้อีกนะฮะ
Watch out!
รถมาเพิ่มอีกแล้ว
Watch out!
ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
Watch out! Watch out!
พี่มาร์คเลยเด้อ เดี๋ยวพี่ย้ายที่เล่น
Help!
ชุบได้ปะน่ะ
แป๊บนึง แรง ตัดแม่งโดนฝรั่งตุ๋ย
บอกแล้วอย่ารีบ พี่เก็บยาเก็บของอยู่
เอาอีกตัว มันจะเอาอีกตัวที่มีรถเลยเหี้ย
หลบเลยเด้อชุบเสร็จหลบเลย
Watch out!
ยัง
นี้ตัวนี้ซ้ำเฉย
Marked a location.
นะ
Watch out! Help!
เจ๊ ห่วยเนาะ ตามมาตรงนี้ตรงบันไดตรงบันได มาพี่จะดึง
มันเยอะเหี้ยอะไรขนาดนี้วะ
แป๊บนะมาอีกตัวละ ว่าน่ะ
พี่อะไรเดท
เพราะว่าเอาเนาะ
หาถึงเนตได้เนตเลยพี่
คานมามันยังมันยังมาไม่ถึงคานมา อยู่ได้อยู่มามา
อ๋อมันอยู่นี่ไง
Watch out! Watch out!
มีหลบเลยนะ ปั๊มยา ได้
Watch out!
ปลาขวดมาอีกแล้วเด้อได้ยินเสียง
ตอง ไงล่ะ เรามาถึงพี่
ไม่ต้องไปไหนกันละแม่งอยู่แต่ในเนี้ย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
เกาะแตกยับเชี่ยรถจากไหนอีกนะ
Marked a location.
พี่รู้นี่ไงวะ
ระวังนะระวังก็รู้ดิมันก็เห็นได้ยินเสียงอยู่ต้น ล้มดินะเว้ยยาไม่ค่อยมีนะเว้ย
Help!
กูเพิ่งพูดไป
ระเบิด
ไอ้เหี้ยกูเป็นนักชุบไปแล้วเนี่ย
ลงมาว่าระเบิดไง
ลงมาทำไมไม่ต้องลงมาขึ้นมาเสียงเพื่อนมาน่ะ
มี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 
ระวังเด้อ
โอ้โห
เย้ กูก็บอกอยู่ว่าระวัง
ที่มันเกิดระเบิด มีที่ที่สุดนะระวัง
ปั๊มยาหลบเลยเด้อลงมาตรงรั้วข้างล่าง ตรงนั้นมีนะเว้ยระวังนะ
ไป
ไปหนงไปไหนกันแล้วมีแต่ศพอยู่เนี่ย
ขอบคุณเอาของมาให้กู ว่าเอาของมาให้ วงอยู่ที่เราด้วย
เนี่ยใช่เดี๋ยววงบีบอีกรอบพี่ว่าไม่น่าอยู่ป่ะ
อุ้ยของ มานะพี่
เยี่ยมาอีกแยะไม่ต้องไปหนงไปไหนกันพอดี เนี่ยโอ้โหเหี้ย ตรงรั้วตรงรั้ว โอ้ย
Watch out!
มันก็ไม่ขึ้นมาช้านะ โอ้ ตายวงหมดแล้วนะ
ยังจะนะ
Marked a location.
เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยตรงที่เราได้แค่
กูตายมันก็ตาย กูจะไม่ให้มึงได้ยากูเฮียกูจะปั๊มให้หมดเลย
Help!
คิวคุ้มละ
พี่ได้กี่ตัว
ได้มานิดหน่อยไม่เยอะ
เจ็ดคิวอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมทำไมกูไม่ได้
เจ็ดสิบเจ็ดไอ้สัส
MVP อ่ะ เกมเดียวตัดคลิปได้